ยาวนิทานเป็นของหวานฝากตอนสวรรค์ซ้ำบ่ท่านได้เถิกเนาะ นิทานเอานิทานเลี้ยงในขี้มาได้อลูกเด้อพ่อนะ เลี้ยงไหนเนาะในขี้มาบ่เนี่ยหมอเข้มสมรัก โอ้พันหนึ่งได้สี่พ่อไปจังหวัดมาสร้างบาท โอ้ โอ้ยขันรุ่นนี่ให้อ่อนให้ย้อมทอเด้อรุ่นนี่ ให้ลาตายเองตามธรรมชาติสรุ่นนี่อย่าประหารชีวิตทอ โอ้ว่าดวงคุณเพนเกิดแดนสุพรรณเมืองใหญ่ บิดาชื่อว่าขุนไกลเส้นชีพตายไปเพราะโดนอาญาตอนฝูงควายป่าโอลาวา เตกระจาย พี่ชีพถวายถวายอยู่ในกลางดง โอว่าทอพระศรีโศกเศร้าโศจีสามีไก่ห่างหมดมองมองไม่เห็นทางโอกำเคยสร้างแต่ปางใด ทุ ดวงอะไรพ่อพายเพิ่งได้เจ็ดปี คนพ่อลานี้ลานี้ไม่มีวันคืนมาจำต้องจากสุพรรณไปอยู่เมืองกาญบ้านเขาชนไก่ ทรัพย์สินและถูกจืดเอาไปต้องหลบหนีไกลถึงกาญบุรีผลกรรมเคยมีดวงไม่ดีต้องจากสุพรรณ แสนห่างเทียนทา ถิ่นฐานสุพรรณบุรี เอาหันนี่เด้อคุณพ่อมาฟังความเด้อแม่นไฟแก้วแม่นไปแก่ผู้เป็นจังใดแน่แม่เราเป็นเด้อแม่นผู้เรียกผู้เรียกบิดานั้นเราตายเกิดมาเด้อแม่นมาได้แม่นมาได้จะเลื่อนใจสิบปีต้องมาสีเด้อแม่นพาไปแม่นพาไปบวชเป็นเน้นแก้วป้าที่บัดเด้อแม่นปัดแก้วปัดแต่บ่มีใจฝากไฟสมพันมากระเด้อแม่นสมใจหลวงพอบุญเด้อแม่นบอกให้บอกให้มาเรียนได้สุนเนียงละพระจมพันและประวัติปาลีไรหลวงพ่อมีสายหักษาให้หักเสือว่าขุนไก่ท่าความสัมพันธ์ของเน้นแก้วเน้นแก้วบ่มีดีหลายอย่างนอกจากเทศเด้อละแม่นต่างๆเอาทั้งพุ่นกับมีห่านอีกห่านหนึ่งที่นอนนี่เนาะ ห่านเจ้าภาพพร้อมจะได้ นอกจากที่กระเดือแม่นต่างๆเทศว่าสีเดือแม่นมวนได้มวนได้กับฟังเลื่อนมือหนูเขาว่าเดือแม่นเจ้าสู้แม่นเจ้าสู้ประเทศมวนเสียงใสจนนางพิมพ์พีเลอะไรตั้งในสมัยย้อนอมตากระสอมเดือแม่นมองสิ่งแม่นมองสิ่งหวังจริงหวังห่วมพวกนั้นเดือเป็นไหวเจ้าสู้เจ้าสู้ปะคู่เจ้าไรนี่สาเหตุลักกระเดือแม่นลอกปีลองปีลาเมสีขาเข้าไปหาเดือแม่นนางพิมพ์นางพิมพ์ห่วมกับอะไรกันให้ความหวังเดือแม่นกันไว้ขันไว้ฟังใจเป็นโคตานบะกูเดือแม่นไรแล้ว และและกะไปเกี่ยวจังล่านี่กะมุ่งมาตาครับทงดองเดถึงวังเคแม่นหัวรอนแม่นหัวรอนกาปอนวันเบาหลวงพระคงเดือแม่นคุณเถ่าแม่นคุณเถ่าเคยเป็นสิวโพท่าวัดเราแม่นอยู่ยังอยู่ยังหวังได้สุวรรณจบทุกสันคนทับจับโจรถึงลองกระเดือแม่นไม่โตแม่นให้กระเสียกปังยังหลังมูลขังลุดสมคนแก่ลุดตนโดยนานเดินนานเดินนานเดโอยนานนักนานนานนานนาตานันเดือรอก่อนถอดดิน ถอดดิ่งพันปิ่นบอลทองตีเอาพวกเดือแม่นลูกน้องลูกน้องผีป่าผีหงลูกน้องกับผีป่าผีหงคงตาพันเดือแม่นซาตีแม่นซาตีมากไม่ไรนานแล้วจังละเดือแม่นคุณเต่าแม่นคุณเต่าสมพันซื้อออกบอกวันในกระเดือแม่นโลกนี้ลูกนี้บอกมีเลี้ยงผู้คือคิดถึงคำเดือแม่นก่อนตื่นก่อนตื่นละเคยหวมเคียงหมอนเอาไปนอนนอนละแม่นนำนางน้ำหน้าจูบซ้ำโดนเน้นเคยไปเล่นสายท้องแม่ซื้อถือเอาไว้เดือละแม่นต้นลานต้นลานปันให้แบ่งนางอันแนวป่าเดือละแม่นแพ้ป่าแม่นแพ้ป่าเที่ยวท้องถึงสองจนถึงวันเดือแม่นกินดองแม่นกินดอกผู้แต่งงานกินเลี้ยงเป็นคู่เคียงกันใด ที่แม่เอ๋ยถ้าเป็นคู่เคียงกันได้กันหลายปีขามหลวงโจรในหลวงสั่งให้ไฟแก้วหลวงถึงบัดนี้แล้วบัดนี้แล้วบาดสิพัดภาคเบืองบาดสิพันผ่านเบืองไปรบทับเสียงทองมือปากของดวงใจจูบทมว่าสมสอนแสนอาวรอะไรโอโตพัน ยังเอาห่วง เอามือสวงกอดน้องประคองร่างเข้าใจ เผา บานิพามมาเจ้าบานิพามมาเจ้าสเดทาน พระวสามีสันตามาถึงให้พี่ไปเร็วฝ่าวให้พี่ไปเร็วสู่ทับเสียงทองและเสียง ใหม่ ขอแต่พิมพ์พิลาเลยคอยท่าอายุบานบ่นานสาสิตาวมา ตอนนี้ขุนแผนสิได้ไปสู่รบสงครามเป็นเวลาสามเดือนเที่ยวทองทับเสียงทองไผ่แพร่ยอมขึ้นเกียรติไทยจังสิกลับมาแต่งงานกับนางวันทองสมมุน้ำตามทองเรืองข้าพเจ้าเองนามแล้วว่าขุนแผน หมอแค้นสมรักให้แม่ว่าให้เปลี่ยนมาเมื่อนี้ หมอแค้นโจเป็นเสนาอมาตย์ หมอลำสุนิสาเป็นนางวันทอง
เอาคือว่าให้หมอแคนรักเป็นมาซะ
แม่น เพิ่นถามว่ามื้อนั้นไผเป็นมาให้มาเอาเงินลอย
โอ้ เมื่อนั้นหมอแค้นโจเปลี่ยนมาเมื่อนี้ที่ให้สมรักเปลี่ยนมาเตี่ยแม่โอ้จ้างกันไปแล้วเตี่ยวังเว้น
ว่าท่านจางบ่แม่อย่างได้แม่ลูกแอลบ่ดีลูกเลยเป็นบ่ได้ดอกมาดันแม่
เป็นอย่างพี่เอลเป็นอย่างพี่ โอ้ยเอลตั้งแต่รถล่มวันที่บ่ยั่งตะพุ่นน่ะ
กูก็บ่ท่านเป็นอย่างจักเสีย
สมมุติสมมุติ หมอลำตัวนี้สาเนี่ยเป็นนางวันทอง ตกลงกันเนี่ยไปผู้ใดสิเปลี่ยนมาเพื่อเป็นเสียหน้าสลบแท้ ฮะ หมอแค้นโจเป็น หมอแค้นโจเป็น ให้เมื่อพินเป็นพอพญา โอ้เออเป็นพอพญา แล้วบัดนี้สิได้สร้างล่าเมียได้บัดนี้แม่มาพี่วันทองจะเป็นนางอยู่ไกลกันปะนัน
ไม่ต้องไปยืนใกล้เจ้าตี
โอ้ ล่ำจะว่าจักปีแล้วว่าท่านได้หูจักอยู่ที่ว่ายืนอยู่ใส่
บ่เด้
ยืนอยู่พี่ลา ยืนอยู่น้ำอายพี่ลาวันทอง
โอ้ ยอย่ามาจับผ้าใบมันล่ำไปแน่นะเดี๋ยวนี้
ว่าจังไหนเสด็จแม่ เสด็จแม่เสียเงินให้ลูกจิตเสด็จแม่ ครับผม โอ้ครับผม ได้โยเสด็จแม่ ครับผม มาพิธีเรียตองหลายแถวนอกบาทเนี่ยเนาะ ครับ โอ้สาวแม่ห่างแก ครับผม
เอาให้สั้นบ่ป้า เอาให้สั้นเลย
สาวแม่ห่างแกแม่นบ่แม่ อ่าได้อยู่เด้อเงินแต่ว่าเพลงบ่ได้เด้อ วันละปีหกเก่าพวกเราจ้องคอยมาฟังใหม่เด้อเพลงนี้เด้อมาท่านทองอยู่บ่มีเวลาเดี๋ยวทองจากเตียอีแม่เอ๋ยบาดนี้แล้วบาดเสียพาดภาคมือบาดเสียพันปากเบิ่งไปลบปับเสียงทองมือปากของดวงใจจบตมมาสมสอนแสนอาวรอะไรโอ โทพานางยังเอาห่วง เอามือสูงกอดทอง กองล่างก็ใส่เผาบาทนี้พระบาทเจ้าบาทนี้พระบาทเจ้าเสด็จทานพันวาสาเสด็จทานพันวาสามีสันตามาถึงให้พี่ไปว่าเร็วฝ่าวให้พี่ไปเร็วสู่ทับเสียงทองและเสียง ไม่ขอแต่เพียงเพียงอะไรคอยท่าอายุบานวันนั้นสาสิเตามา ส่วนเอาน้องนานลา ครับ ครับขอบคุณเด้อแม่เด้อครับ
โอ้ยบ่ได้เฮ็ดหยังดอกมื้อนี้อภินันท์หอมเอาเงินนี่ล่ะอภินันท์เบิดมือเบิดขึ้นเอออีแม่ว่าหอมได้แต่อย่ากองข้อเด้อ จ้าขอบพระคุณค่ะคุณแม่
ว่าหมอแค้นปะนะ โอ้ยเนาะ ขาดจะได้บินมากคือนกเจ้าขาดบ่ได้กับบินเจยเกิดนี้เงินคำนี่หามีแต่ผู้มันผู้ขี้ขานหาได้กับบ่มี เงินบ่แม่นธรรมดาถิ่มใส่หอยหอยกะอ้าถิ่มใส่หยาหยากะตายบ่เลี้ยงเงินเลี้ยงคำนั่น
หาเว้าไปหลาย
ส่วนเอาน้องนางลาพร้อมถึงหยาท้องภาษีอธิษฐานทอ รันนี้ อธิษฐานธรณีและผูกพอกันสามตนสาธุหรือ ขั้นแม่นบุญโตข้า ขั้นแม่นตนโตข้ามีไสว่ากาบเท้า ลาว ลาว โอ้ย ชนะศึกเมืองลาวขอให้ผู้ผู้ขาขันเขียวกุมสะอมบานสาธุหรือขอให้เทพทวนไทยผู้สอดส่องสอละยานขั้นถึงการอวสานในห่วมบุญเจ้าไฟฝ่าจุติมาลงเพื่อนน้ำกันอย่าพีกเวนอย่าพีกเวน โอ้ยดิโน ขอเป็นลูกเป็นแม่เป็นผัวเมียเคียง หมอนปากคองตัว เมือ โส วานิรันดร์ ปากคองตุ่ม โสวานิรันดร์ เลืองเลืองโอ้ยนอไอ้นายนอน ไปสู่โลกสงครามบานิเสนามาเน่าเฮียเหียนไฟพ้นไป บัดนี้สิได้ขี่มาไปสู่รบสงคราม เป็นเวลาสามเดือนเที่ยวทองทับเที่ยงทองไพ่แพ้ย่อมขึ้นแก่ไทย ไอ้สิกลับมาแต่งงานกับเจ้าเด้อวันทองเด้อ
ไปสามเดือนเที่ยวทองไปโดนไปดีแท้ เจ้าไปโดนปะนะขอก็ได้ผัวไหมเถอะละเนาะ
ก็ ว้ายเดี๋ยวผัวไม่จังไหนเนาะเฮอ
เอาไผสีซอยเบิงเฮียนเบิงซ่านเนาะ
เจ้าระวังขุนสร้างไว้ให้ดีเด้อวันทอง
ใส่ขุนสร้างเป็นผู้จังใด
ว้าย ผู้ใดที่เปลี่ยนขุนสร้างให้เนาะบัดนี้เนาะ เออเนี่ยป๋าเสียดำดำฟอดนี่ไงว่าน่ะเสียน่านเนี่ย นี่ละขุนสร้างคือแล้วขุนสร้าง
โอ้ให้เราเป็นคนสร้างเต
เอาเสียแดงแดงก็ได้นี่นี่ เป็นขุนสร้างให้แน่เด้อป๋าเด้อ ไปไปก็เด้อวันทองเด้อ
คันที่ไปอีหลีกับเบิงแง่งเจ้าของอย่าไปหาเล่นสู้สาวเด้อ
กันสิไปรีไม่กอดจักเทียเด้อทอง
โอ้ยหามันเอ้ยเนาะ
ไปเถอะเด้อเฮาเสียหน้าสมหลัก ไปก็เด้อเสด็จทันพันวาษา
เอออาเบิงแง่งเจ้าของ อย่าไปหาเล่ สาวเด้อเล่นสาวมากกว่าขาทิมอีหลีได้คนนี่เออ ว่าไปสู่รบสงครามสามเดือนพะนะแม่แต่เพิ่นไปนอกเดือนเดียวยังได้เมียใหม่นอนนับภาษาอีหยังว่าไปสู่รบฮอดสามเดือนมันไปมันก็สิบ่ได้เมียใหม่สติอ้าวบัดนี้เวลาผ่านไปสองเดือนกันแล้วสามเดือนกันแล้วเฮ็ดจังไดบัดนี้ ท้าวขุนแผนบ่ท่านกลับบ้านกลับเมืองแม่ ผู้ใดถามผู้ใดเพิ่นก็ว่าท้าวขุนแผนตายแล้ว ถามท้าวขุนสร้างไสละไผเป็นท้าวขุนสร้าง ท้าวขุนสร้างไสละไสละไผสิเป็นขุนสร้าง มาหายากเทเนาะบัดนี้เนาะ นี่ที่ท้าวขุนสร้าง เฮ็ดจังไหนบัดนี้พี่ขุนสร้างท้าวขุนแผนไปสู่รบสงครามแล้วสามเดือนกับบ้านมาจ้า เฮ็ดจังไหน พี่ขุนสร้างสิมาซอยน้องตี ปาดให้เอาเล้าเป็นผัวพานาเม ให้เอาอยู่บ่ขัดไหมว่าให้เอาเท้าขุนสร้างเป็นผัวขอเสียงแน่ เอาขันพี่น้องเห็นดีน้ำกันว่าเอาเล้าเป็นผัวก็เอาทันตัว บ่เอาตี เอาบัดนี้เฮาแห่บัดนี้สนมเมาแห่เอาผัวใหม่ตัวแต่เพิ่นยังแห่เอาเมียใหม่
ตอนนี้เป็นเวลาช้านานแล้วตั้งแต่เขาไปสู่รบสงคราม เป็นเวลาสามเดือนเที่ยวทอง ว่าแล้วขุนแผนจะต้องขี่มาเอาไส้ชนะกลับไปบ้านทาสิพระจันทร์สกอน
เมื่อนี้บ่อยกี้เมื่อนี้ปวดเอว
เอาปวดเอวยังอีก
สี่ดู
โอ๊ย ขี่คือเขาละ
เออ เออ
อันนี้ยางยางน้ำก้น
เออ
ยางน้ำกรดมันจะคือขี่มาโอ้ยเอานี่เออขี่น้ำกันขี่น้ำกัน เออเออ
กับเปลี่ยนกัน
เพิ่นจ้างมาลักไอ้มาลัก
เบิ้งเบิ้ง เจ้าไปขี่อยู่กลางข่อยจะขี่อยู่ทั้งหน้า ข่อยสิเป็น
คุณแผนตัวอยู่กลางสิมามาขี้อย่าของจังเลย
เจ้าเป็นเสนาคือกันเฮาเป็น
เจ้าก็ให้
เมื่อนี้เอามาพาขับมาเด้อ
เล่าที
ให้ข่อยจูงทีเดียวเนี่ย มา จูงเอาก็ได้ดอกมาก็ได้
มีความรู้สึกตะแมงตะแมงว่าจะมีการพลิกล็อกเกิดขึ้น
อ่ะ เฮากลับมาจากโชรบสงครามแล้วไปฮะ เอาหันนี่ซะเด้คุณพ่อผู้ทัดสินจากการเดินแม่นเดินขึ้นแม่นเดินเก็บผู้ท่าขี้เดียวลีจ่อละลีเรือแม่นฟังฟ้าฟังฟ้าก็ไปพร้อมไปพ้นนับลองพ้นคำเฉียดดวงเหนือฝูงสัตว์เสียกระเรือแม่นสัตว์สิงแม่นสัตว์เสียผู้เดินตนย้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปละเรือแม่นนั่นลำแม่นนั่นละผู้สำเดือนเที่ยวทอง
ยาแดงโดหลายไฟสีโลก
ทับเสียงทองเรือแม่นไผ่เพไผ่แพ้พยอมขึ้นแก่ไทยทับเสียงทองนี่ก็ได้นี่การใดแตกทับต่อยหนีไปเกี่ยวสิก็ได้แม่นไปถึงแม่นไปแต่พอที่ละลำพ้นพ้นบุญกุศลเดือแม่นน้ำโยน้ำโยประควันใจเขาใส่ทับเสียงทองเดือแม่นโยกไอ ยกไข่ไฟแก้วลับเอาลับพระราชองค์การเดียวจังละก็เดือละแม่นคนเถ่าแม่นคนเถ่าครับเต่าเมืองกรุงต้นเอาผูกก็เดือละแม่นไฟสันแม่นไฟสันไปผลถึงมามาท้าไว้ก็เดือละแม่นจอมเจ้าจอมเจ้าบังคมกลมกาบทุนในสักก็เดือละแม่นตุก โตก่อเอ็นโนสุภการส่งเลื่อนหยุดส่งเลื่อนขานแม่นเลื่อนขานเอื้นซื้อขุนแผนรักษาเด็กกระเดือแม่นเมืองจันแม่นเมืองจันลำเยียงเมืองใต้ขุนแผนได้พาเมียกับเอาชี้สัมภเรือนลองนา ต้องนำไปบ้านนางใหม่จุดพักยังบ้านท่าสิพระจันทร์เห็นนางพิมพ์ผีละไรละไรนางฮีฮอนให้ อีเมียเอ๋ยเทิงเลียใจบักขุนสร้างผู้นางนอเป็นคู่ นาวดสูมากหล่นอีพี่บ้าว่าหาเอ้ย ขุนแผนกลับมาจากสู่หลบสงครามมาพ่อนางวันทองเหลี่ยมสู่กับขุนสร้าง อีวันทอง
ได้หลักคนสั่งก่อย
นางโมลากากี นางกาลีบ้านกาลีเมือง นางวันทองหีหมอง
ห่วย
ผัวประยุสามเดือนมึงจะเป็นนางเหลี่ยมฉีดินแท้กับเด็กหน่อยจะว่าของหมองเบิดวันทอง นี่ที่ขุนสร้างปาติโทตอหนาตอตาก็ยังไปเรียนกันอยู่คือเขา อีวันทอง เคยสัญญากันไว้ก่อนไปยังได้สั่งคอยระวังบาปสร้างหัวลานเสียไหลปาน ยังไปเอามันได้บักใจเว้นหัวลานมีโอ้ยว่าขุนสร้างกูเด้อปล่อยเก่งกูบักขุนแผนฟ้าสถานคนคือลานผู้ก่อนมันเหลือนางขันนางเงียนผัวไปเพียงสำยานคิดอยากลำของใหม่ อีวันทองสองใจตายซะถอบมือนี้ขันเอาไว้อ่างแผ่นดิน ผัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสิดับศูนย์ เอาค้อนมาจากบาทนั่นเสียนะ
ขอนข่อยกับว่ายานดอก
ค้อนค้อนค้อนตีกองนั่น เออนี่ละ ผัวมึงยังบ่สิ้นชีวิตสิดับศูนย์สร้างเอามูลมันด่าแรงถวายใส่สู่ นาวตัวไม่ปลาหมึกตัวนี้ โอ้ ขนาดไม่ยังถือกินเนาะ นาวสูจะยิ่งยิ่งไรแก่ไรคุณค่ากูหูข่าวตั้งแต่กรุงศรีอยุธยาว่ามีหลักเล่นสู่ให้คุณสร้างขึ้นชีโค
ผู้ใดเบาผู้ใดว่าเดี๋ยวเนี่ย
ง ละนมเอนมกูเคยคำกูเคยเรียนบักตายเวียนมาขันเนียงมาขัน เนียงโอ้ยอันว่าโนนผูกเถียงยาแฝดสวดจุ่มกลุ่มให้เขางุมจนมนมีตายซะถอเมื่อนี้ยิ่งสัตว์สัวกูเลี้ยวซ้ำงามแต่ตนโตมันแต่ใจนั้นไหวเปลี่ยนหนักแผ่นดินก็เอาไว้สมควรตายสัตว์สัวผัวมึงยังโตโอ้ยเขาโยสัมมาผมสัญญากันไว้ก่อนไปยังได้สั่ง
โอ้ ย
มึงยังเอาต่อไอ้กูยังเอาต่อน้องมันท้องลากะสร้างลืม กูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีใหม่กับเป็นหยังใจยังหวังอีวันท้องต้องยองมาในเพมาง
มึงเว่าหยังเกาะว่างัน อะ มึงเว่าไม่กันอ่ะ ฮะ กูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีไม่กับเป็นหยัง ว่านั่นนี่มึงเมียไม่ตีบักแผน อะ มึงเว่าไม่กันอ่ะ อย่าเป่ามาเจียว เขาจะขากันอยู่นี่เบิ้งบ่ เอ้ย อาจังไหนแม่จ๋า ขามันเลยติแม่
ขามาเลยว่าที่ห้วย ปีหกเก้าพูดให้สิไปล้ำให้แม่ขันขาดจิ้มแล้ว
เอาอันนี้บักขุนแผนมึงมาต้องเว้าดู
โอ้ย
มึงว่าหยังก่อว่างหัน
โอ้ยคอยเบ้าเรียน
กูนี่ลืมมาได้ถึงมีไม่กับเป็นหยังมึงยังยับหนี
นี่นะว่าทักที
มาหันไม่มึงก็จิ้มหน้าจิ้มหลังกูอยู่บักแผน
เอาในเรียงนี่เจ้าบ่มีปืน
โอ้ยอย่าเห็นมันถอดเสียดายหำวะที
เสียนะ เฮานี่มันแย่จริงๆไปสู่รบสงครามทำไมไม่มีอาวุธอย่างเลย
สูมันปึก
บอกแม่พี่บอกแม่พี่
กูไม่ได้ไปนะมึงบอกขุนแผนกูอยู่น้ำนางวัดทองตาโนนตาน่านแล้ว มึงไปออกรบสงครามกูเดี๋ยวมึงไปคบสู่สู่ยิงเอง คนอย่างมึงบ่สมควรอยู่บนโลกใบนี้นะขุนแผนวันทองฆ่ามันเลยวันทอง
อืม สรุปเจ้าอยู่ทางคอยตี
แมน
เอาไปสู่ลบน้ำกันบ่แมนตีว่างหัน
ตู้ก่อยพ่ได้ไปยักเตียสู่รบสงครามน่ะ
เดี๋ยวไอ้คอยเคลียร์
ก่อยบ่ได้ไปเด้วันทอง
ไอ้คอยเคลียร์กับมันซะก่อน
เยี่ยมันโหลด
ไปนี่มันบอกว่ากูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีไม่กับเป็นหยังบ่ได้นี่มันมีเมียใหม่แม่นบ่
แม่ตุกข่อยไปน้ำมันหอเครื่องทางตุกข่อยได้ลงขายบักคำหวานอยู่นครพนม มันเลยไปผู้เดียววันทอง
โอ้ยบักสาดสัวเออ
แก้แก้บักอามมันจะเป็นจบูนไปขายนครพนม
เกิดมามึงกับสัวหักสัวเนี่ยแต่บักขุนแผนบักขุนแผน บักขี่แกนบักสัวสาดน้ำมากอดแล้วกูแหงด่าคนบ่เป็นอยู่
ยิ่งตือกูอีกซะเนาะ
เฮ้ย ใส่ผู้ใดอีเล่าท้องเมียใหม่มึงอะแผน
ตายเมื่อสองงานแล้วเด้
อันนี้จ้างยิงเอามาก่อนสิยิงให้เบิ้งปะ
เออ
เอ้ยนี่ล่ะ ใส่นั่งเล่าท้องยกมือขึ้น
นี่เด้หัวแดงๆนี่เด้
เอา มาหลายแถมเมียหน่อยขุนแผนกระได มึงไปสู่รอบข้าวเดี๋ยวมึงได้เมียหัวซีหาคนตีบักแผน บักสัตว์ตัวเอ้ย กูแห้งให้คนมาเป็นอยู่ ดับแนววะแนวสืบพันธุ์นั่น ฮะ
ปาดมายิงขายิงเนี่ยแต่จะว่าไปมันเป็นหูซีวีชัว เข่าเลิกซ้ำแหม่ ฮะ
หูเก่ามันดอกนะ
เอาที่มันมีหูตาไหนเต็มมองเนี่ย โอ้ยมันแหงเวีย
ขามันเลยเนาะแม่
ปลายมัน
เสนามารับตังค์ นี่ได้แต่เสนาบักแผนมันสัว
อุ้ยขอบคุณเนอะเสด็จแม่ป้าเสด็จแม่จะได้มาพูงามกว่าบ้านกว่าเมียงเพิ่นเสด็จแม่ ปลายมันแหงเวอร์อยู่มานี่มันยิ่งมันแหงเวอร์กว่าเขา
สรุปให้ยิ่งมันบ่นี่แม่ หายผู้ใดว่ายิ่งบักขุนแผนขอเสียงนะ จ้า
ไอ้จบไงบ่นอนนี่ท่าน
เนาะแม่ โอ้ยิ่งบ่ให้ยิ่งหำ จ้าจ้า ว่าจะฝ่าไปง่ายเด้อเอามองนี่ละเอามองนี่ละมองยิ่งนี่ละ แม่นอยู่แม่ภาษาหำคนเนาะกินบ่ได้คือหำบักมีดอก
พี่ไทยข่อยกับหลายคือกันเหรอเว้ย
อ้าว อ้าวอ้าวอ้าว
มัน แลกกี่แม่เนี่ยอ้าวแลก
ให้ ให้พูดเดียว
แลกแลก
แรก
ข่อยพัสนัดพันได้แลก
อ้าวสรุปมึงไปมีเมียใหม่แม่นบ่บักแผน มึงสิเอาไผบ่นี่ระวังกูกับ นั่งเล่าท้อง เจ้าเรียกไผ
วันทอง
เจ้าเรียกไผ
วันทอง
ว่าจังไหน
วางปืนก่อนวันทอง
ว่าสิมาว่างไหนเสนะ ซอยกันนะเฮา
ฟังไงซะก่อน
ฟังวางไหน
เอาเบิ้ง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 โอ้ยมันมันคือเปลี่ยนสีมันอันตรายในวันทองเขาจะมาเหรียญสีทอ เอาออกสักวัน มึงเสร็จกูวันทอง
มา
มึงคิดว่าปืน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฟังฟังหอยก่อน
ปืน มันยัง
ว้ายเหี้ย
มึงคิดว่าปืนมึงมึงจริงยิงแต่กูได้ผู้เดียวกูก็ต้องยิงมึงได้คือกันว่าวันทองเสนาเออกันไปน้ำกันไปยังยังไปอยู่ทางเขาจำบัดเนี่ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปกับไปน้ำกันอยู่ขี่มาขี่มาน้ำกันอยู่
มันเป็นกลยุทธ์สื่อขุนแผนอีวันทองหีหมอง
อ้าว
นางคนกระกินีบานกระกินีเมือง หัวไปออกรบสงครามเมื่อสามเดือนครบสู่คุณทักบักคุณสากจังเหรอ คนจากเธอไม่สมควรอยู่บนโลกใบนี้
เอา เจ้าต้องมาซอยข่อยตัวว่างันเจ้ายังอยู่ทางข่อยอยู่แหม
ไอ้บ่เคยอยู่น้ำเจ้ายักเถียววันทอง
เอา
คนอย่างเจ้ามันเป็นคนหลอกลวง
สรุปเจ้าจะอยู่ทางไหนกันแน่นี่
มันก็เยอะถ้ามีปืนแล้วนะตัวขยานตายแล้ว
เอา
พวกเจ้าเนี่ยมันนกสองหัวเสียนะ กูนี่ลืมบ่ได้ถึงมีใหม่ก็เปลี่ยนอย่างใจยังหวังอีวันท้องต้องยองมันนี่มัง ขั้นบ่ป่าบ่ขุนสร้างมันคงตายกันแนวเนี้ย
ปืนเจ้ามันยิ่งข่อยบ่ตายดอกอย่าเอาไปเถอะ
กูไปหอดบ้านแม่กูสิกลับมาตาวโค งมายิงที่เมือง ให้มุนมี ยิง
มันยิ่งบ่เข่าดอก
ทิม ยิงทิม
ข่อยมีเหล็กไหลมันยิ่งบ่เข่าดอก
ให้ มุนมีเอาไปก้อยใส่หมดแดงโอ้ยเร่น้อยอ้อยน้อยน้อยโอ้ยน้องตายซะเถอะวันทอง
โอ้ย โอ้ยมา
เสียหน้าเรื่องเจ้าต้องตาย ตาย อ้าว อ้าวอ้าว
คอยบอกแล้ว
อ้าวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันคือตายอยากตายแค่จะเสียนะเอ้า
ว่า
เอาซักว่าซักว่าพ่อตาย
จับแมวฉัน